วันนี้ผมแม็กแอคชั่นครับจะพาทุกคนมารู้จักกับรถรุ่นใหม่ล่าสุดจากแบรนด์ EM Motor ครับแล้วนี่คือรถอีกหนึ่ง generation ที่รับการอัปเกรดใหม่ครับสำหรับสกูตเตอร์ไฟฟ้าครับนี่คือเจ้า Legend Pro ครับที่รับการอัปเกรดจากรุ่นเดิมจากรุ่น Legend นะรายละเอียดจะเป็นยังไงไปชมพร้อมๆกันครับ อย่างแรกครับรูปทรงครับยังคงเป็นรถสไตล์สกูตเตอร์คลาสสิกเหมือนเดิมครับแน่นอนว่าเข้าถึงทุกกลุ่มทุกเพศทุกวัยแน่นอนแล้วก็ได้รับการอัปเกรดครับอย่างแรกเลยคือนี่ในเรื่องของขนาดของล้อครับ มาใช้ขนาด 12 นิ้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับทั้งหน้าและหลังครับทางแบรนด์ EM บอกว่าในเรื่องของการขับขี่เนี่ยตัวรถมันจะได้การขับขี่ที่ดีมากยิ่งขึ้นมั่นใจมากยิ่งขึ้นแล้วก็ตอบรับกับการใช้งานที่ดีมากขึ้นครับแน่นอนว่านอกจากในเรื่องของขนาดของล้อนะครับสิ่งที่เป็นหัวใจสำคัญครับของรถ จักรยานไฟฟ้าครับก็คือในเรื่องของมอเตอร์ครับถูกอัปเกรดมาใช้มอเตอร์ขนาด 2,500 วัตต์ครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของกำลังการขับขี่ที่มากขึ้นมันก็ทำให้รถใช้งานได้ดีมากยิ่งขึ้นครับแน่นอนว่าในเรื่องของแบตเตอรี่ครับยังใช้ขนาด 74 โวลต์ 24 แอมป์อาวครับซึ่งแบตเตอรี่เนี่ยทาง EM นะเคลมว่าได้รับมาตรฐานปลอดภัยแน่นอนครับไม่เหมือนแบตนะที่หิ้วกันมาเองเพราะฉะนั้นหายห่วงในเรื่องมาตรฐานความปลอดภัยจากแบรนด์ EM ครับผมสำหรับ EM Legend Pro เนี่ยครับสามารถทำความเร็วได้สูงสุดอยู่ที่ 75 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับและเขาเคลมระยะทางในเรื่องของการขับขี่เนี่ยอยู่ที่ 80 กิโลเมตรครับผมแน่นอนครับว่ายังใช้ชื่อ Legend นะครับแต่เพิ่มคำว่า Pro หลายคนถามว่าแล้วมันแตกต่างจากรุ่นเดิมอย่างไรบ้างครับนี่คือเจ้า Legend รุ่นเดิมครับรุ่นก่อนหน้านี้เมื่อเทียบขนาด sizing ดู body ภายนอกเนี่ยเจ้าตัว Pro นะครับมีขนาด body ที่ดูใหญ่กว่ามีความบึกบึนกว่ามีเส้นสายของตัวรถที่เป็นสกูตเตอร์ที่ดูเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่มีความใหญ่กว่าเมื่อเทียบกับรุ่นเดิมครับแน่นอนว่าในเรื่องของตั้งแต่ล้อ body ไล่เข้ามาโครงหน้าท้ายจนตัวรถเลยเนี่ย พอมันแตกต่างกันอย่างเงี้ยมันก็ทำให้รู้สึกว่าตัวรถมีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นในการใช้งานแล้วก็รูปทรงมันดูเท่มากขึ้นอีกด้วยครับผมในส่วนของราคาครับต้องบอกเลยว่าเปิดราคามาค่อนข้างที่จะน่าสนใจครับว่าตัวรถเองเนี่ยได้รับส่วนลดจากรัฐบาล 10,000 บาทครับเพราะฉะนั้นราคาตัวรถจะอยู่ที่ 45,740 บาทเท่านั้นครับผมซึ่งตัวรถเนี่ยเขาบอกว่าถ้าจองนะวันนี้นะรับรถเร็วที่สุดกลางเดือนมิถุนายนครับผมซึ่ง 400 คันแรกเนี่ยคุณก็ได้รับชิลแต่งมาด้วยนะสำหรับการจอง 400 คันแรกครับส่วนใครอยากชมตัวจริงนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการขับขี่เองซึ่งแน่นอนว่าการเลือกรถครับคุณได้ไปลองขับขี่เองได้ลองไปสัมผัสตัวรถเองเนี่ยไปลองได้ที่ศูนย์ EM Motor ทั่วประเทศครับผมสำหรับวันนี้ผมแม็กแอคชั่นต้องขอตัวลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่ครับฝากติดตามทุกช่องทางของ Motorcycle Magazine ไว้ด้วยนะวันนี้ผมไปแล้วกับเจ้า EM Legend Pro คันนี้ครับผม